หนังสือนะครับที่เราจะแจกในค่ำคืนนี้เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสเป็นเจ้าของครับเป็นหนังสือที่ใครที่คิดอยากจะลงทุนแม้แต่คนที่บอกนะครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบนี้ลงทุนจะลงทุนได้แบบไหนมนุษย์เงินเดือนก็สามารถลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับมหัศจรรย์การลงทุน10
ค่ะ
อย่างสร้างกำไร100 เท่าโดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กเนี่ยฮะที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นหนังสือเล่มที่เราจะแจกอย่างที่บอกว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆก็สามารถนำเงินเดือนไปลงทุนจะเป็นวิธีไหนนั้นต้องติดตามหนังสือเล่มนี้เลยนะครับเป็นคัมภีร์สู่ความร่ำรวยในยุคสมัยของศตวรรษที่
ค่ะ
21 ครับนำเสนอถึงไอเดียแนวทางในการลงทุนแนวคิดใหม่ๆบางอย่างนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าเกินความคาดหมายเป็นอย่างมากบางอย่างนั้นดูไม่น่าจะใช่การลงทุนสักเท่าไหร่ก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวครับใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ตอบคำถามเรามาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคำถามในวันนี้นะคะที่เราจะถามคุณผู้ชมก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีของเราพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่จังหวัดใดค่ะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะสามารถโทรเข้ามาตอบคำถามกับเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-126-4212 ค่ะ 086-126-4212 3 สายแรก
ครับ
รับหนังสือเล่มนี้ไปเลยค่ะมหัศจรรย์10 อย่างการลงทุนสร้างกำไรร้อยเท่าค่ะคุณผู้ชมไปเมื่อต้นชั่วโมงค่ะว่าวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเราพร้อมกับคณะเนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่จังหวัดใดคำตอบก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกทั้ง 3 ท่านนะคะได้แก่คุณณรงค์พันธ์รัตนสกุลคุณเมธาคุณพฤกษาแล้วก็คุณธีรศักดิ์นมนานซึ่งทั้ง 3 ท่านค่ะจะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปค่ะมหัศจรรย์การลงทุน 10 อย่างสร้างกำไรร้อยเท่าจากสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะ
ครับและทั้งหมดคือห้องข่าว NBT ในค่ำคืนนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคุณกฤตยารอดรัตนาทูลผมวีรศักดิ์ขอบเขตพร้อมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ